เนี่ยแหละครับคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงอยากให้พี่ๆเพื่อนๆ FC ช่องมุมมองฟุตบอลครับเข้ามาติดตามเข้ามาเจอเข้ามาพูดคุยกันในชมรมในครอบครัวของผมมากกว่าครับเพราะในวันที่ผมไม่ว่างเนี่ยอย่าง 3-4 วันที่ผ่านมาครับผมติดธุระไม่มีเวลาได้ทำคลิปวางแนวทางไว้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆ FC หน้าช่องมุมมองฟุตบอลแต่ในครอบครัวผมทีมงานรวมไปถึงเพื่อนๆอินฟูกูรูท่านต่างๆครับตัวการันตีในแต่ละวันยังจัดวางไว้ให้ฟุตบอลเรียลไทม์ชุดโครงการต่างๆครับก็ยังพอพาเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในชมรมในครอบครัวหวานได้สดใสได้ไปต่อแบบนี้ครับ ใครที่ยังไม่อยู่ในครอบครัวครับรีบเข้ามาเลยครับทางเข้าเดี๋ยววางไว้ให้ใต้โปรไฟล์กับใต้คอมเมนต์พร้อมผลงานในแต่ละวันครับมาวันนี้จัดมาให้แล้วครับเต็มระบบครับกับมุมมองฟุตบอลหน้าช่อง5ทีมที่น่าเลือกลุ้นเลือกเชียร์ในค่ำคืนนี้จะมีทีมไหนคู่ไหนเดี๋ยวมาดูกันครับแต่ก่อนอื่นฝากกดหัวใจกดติดตามครับแล้วก็ใครที่ยังไม่อยู่ในครอบครัวยังไม่อยู่ในชมรมมิตรจรครับทางเข้าเอาไปวางไว้ให้แล้วใต้โปรไฟล์กับใต้คอมเมนต์ครับลองเปิดใจเข้ามาครับไปตามที่ไหนเราไม่ได้ไปตามที่ไหนแล้วโดนลองเปิดใจเข้ามาเอาล่ะวันนี้ไม่พูดร่ำทำเพลงเยอะแล้วเดี๋ยวมาลุยกันเลยดีกว่ามุมมองฟุตบอลหน้าช่อง5ทีมที่น่าเลือกลุ้นเลือกเชียร์จะมีคู่ไหนทีมไหนและต้องไปยังไงมาคู่หนึ่งนะไปเริ่มกันที่บอลถ้วยของลีกอังกฤษหรือถ้วยคาราบาวครับเป็นคู่ระหว่างสาริกาดงอย่างนิวคาสเซิลครับวันนี้เตรียมเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมุมมองฟองคู่นี้ให้เลือกลุ้นเลือกเชียร์ไปที่ over score 90 นาทีครับมองว่าทั้ง2ทีมทำผลงานทำสกอร์รวมกันจะเกิน3ประตูแน่ครับนิวคาสเซิลครับเล่นในบ้านก็จริงแต่ช่วงหลังครับเสียประตูง่ายครับหลุดแพ้หลุดเสมอไม่ถึงกับชนะซิตี้ครับก็ฟอร์มน่าเป็นห่วงครับตัวรับครับเจ็บกระจายครับมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บรบกวนครับเสียประตูง่ายแต่เกมรุกดีกันทั้งคู่ครับเลยมองว่าวันนี้ครับ90 นาทีเนี่ย3ประตูถึงแน่คู่นี้จัดไป over score ครับ คู่ที่2ครับไปดูกันที่บุนเดสลีกาของเยอรมันครับคู่ระหว่างม้าขาวอย่างสตุ๊ตการ์ทครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับมุมมองฟุตบอลคู่นี้ผมคัดมาให้2 ออปชั่นครับที่น่าสนใจออปชั่นที่1ครับคือ over score 90 นาทีครับมองว่าทั้ง2ทีมครับทำสกอร์รวมกันเกิน3ประตูแน่และออปชั่นที่2ครับผมมองว่าวันนี้ครับม้าขาวอย่างสตุ๊ตการ์ทจะเปิดบ้านเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปได้ครับคู่นี้จัดไป2ออปชั่นครับ คู่3ครับยังอยู่กันที่บุนเดสลีกาของเยอรมันครับย้ายมาดูคู่ของเสือเหลืองอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแวนเดอร์เบเมนครับมุมมองฟองคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับเลือกลุ้นเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับในแง่ของฟอร์มการเล่นในบ้านของดอร์ทมุนด์ดูดีกว่าฟอร์มเกมเยือนของแวนเดอร์เบเมนค่อนข้างเยอะครับผลงานดีครับดอร์ทมุนด์ในบ้านครับส่วนทางกับเบเมนเกมเยือนครับดูแล้วยังไงวันนี้ไม่แคล้วครับ1ประตูวันนี้ดอร์ทมุนด์จัดให้แน่ครับไปลุ้นประตูที่2เฮมเต็มไปที่เจ้าบ้านเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับคู่4ครับไปดูกันที่ฟุตบอลถ้วยของสเปนครับโกปาเดเลครับเดปอร์ติโวลาคอรุนยาครับทีมจากสเปนลาลิก้า2ครับเปิดบ้านต้อนรับทีมจากลาลิก้าสเปนอย่างแอตเลติโกมาดริดครับมุมมองฟุตบอลคู่นี้ผมจัดมาให้2ออปชั่นครับออปชั่นที่1ครับนั่นคือให้เลือกคุณเลือกเชียร์ไปทางผู้มาเยือนอย่างตาหมีแอตเลติโกมาดริดครับแม้วันนี้จะ rotation ซะเป็นส่วนใหญ่ครับแต่ดูจากโจกระแสที่ไหลเป็นใจเข้าข้างแอตมาดริดมองว่ายังไงวันนี้แอตมาดริดบุกมาเอาชนะได้แน่และออปชั่นที่2ครับมองว่า90นาทีเนี่ยทั้ง2ทีมรวมกันเนี่ยทำสกอร์ over score แน่ครับเกิน3ประตูแน่คู่นี้จัดไป2ออปชั่นครับแอตมาดริดและ over score คู่ท้ายครับคู่ที่ 5 ไปกันที่บอลถ้วยของอิตาลีครับโคปาอิตาเลียคู่ระหว่างเจ้าบ้านครับอย่างหมาป่ากรุงโรมโรม่าวันนี้เปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนครับอย่างเจนัวมุมมองของคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับเลือกคุณเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างโรม่าครับฟอร์มการเล่นศักยภาพผู้เล่นคุณภาพนักเตะอะไรต่างๆ ความได้เปรียบทุกอย่างวันนี้โรม่าดีกว่าเยอะครับทีมหนึ่งเล่นในบ้านได้ดีครับอย่างโรม่าเจอกับทีมที่เล่นเกมเยือนไม่ดีอย่างเจนัวดูแล้วยังไงวันนี้ไม่แคล้วเสร็จโรม่าคู่นี้ไปที่โรม่าครับ